สวัสดีค่ะ นี่ยายจอยสิมาผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่ไก่ให้พ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะหน่อไม้ฝรั่งซื้อมาตอนแรกก็มาลอกหน่อไม้ฝรั่งก่อนเนาะค่ะเนาะลอกเพิ่นออกก่อนฝานเปลือกเพิ่นออกก่อนพี่น้องผัดใส่ไก่เพิ่นใส่น้ำซอสไก่ยายจอยก็สิไปทอดซะเกินพี่น้องบ่ได้ผัดนั่นเลยที่เอาไปทอดให้มันเหลืองๆซะก่อนแต่ขั้นแรกเฮ็ดมันเฮ็ดอันหน่อไม้ฝรั่งก่อน <laughs> ขอปอกกันเด้อพี่น้องเด้อมาซอยหอมหัวใหญ่เนาะไว้ผัดใส่กันกับมันฝรั่งผัดใส่มันฝรั่งก็มากินกับไก่ทอดกับสปาราเกิลใส่ซอสเซอร์เนาะค่ะเนาะหน่อไม้ฝรั่งผัดใส่ซอสเมนูฝรั่งพี่น้อง <laughs> ยายจอยกินบ่แล้วดอก แต่ว่าเฮ็ดให้ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่กินเนาะค่ะเนาะว่าบ่มักกินอาหารฝรั่งเตรียมไว้พี่น้องบัดนี้มาทอดไก่ก่อนพี่น้องทอดไก่ให้มันเหลืองๆก่อนอืมตั้งมาผัดปลาเกินเนาะพี่น้องเนาะทอดไก่ให้เหลืองๆ ไก่ทอด กินกับมันฝรั่งทอด แล้วก็ซอสปลาเกินเนาะค่ะเนาะ เอา เอาหน่อไม้ฝรั่งเป็นผัก ใส่ซอสน้ำ จังแซ่บ ปิดฝากระเด็นพี่น้องจ๋า น้ำมันกระเด็นกระดอนใช่เนาะ ปิด เด่นไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยายจ้อยก็สิเอา หอม หอมลงผัดเนาะค่ะเนาะ หอมหัวใหญ่ลงผัดก่อน ผัดใส่ข้างกันนี่ล่ะพี่น้องกระทะเดียวกันนี่ล่ะ ไก่ขึ้นพักไว้ตัวพี่น้อง ไก่ขึ้นพักไว้ก่อน ผัดหอมหัวใหญ่ก่อนบัดนี้ หอมหัวใหญ่ให้เหลืองก่อน หอมหัวใหญ่ได้แล้วเอามันฝรั่งลง มันฝรั่งลงทอด ทอดให้เพิ่นหอมหอมอันเหลืองๆเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นแหมๆมันไหม มันก็ติดกันเนาะมันฝรั่งก็ได้ ใส่พริกไทยพี่น้อง ใส่พริกไทยลงไป เดี๋ยวเครื่องปรุง ลงไปจักหน่อย บ่ใส่หลายแล้วพี่น้องเพราะว่า จักหน่อยก็สิได้เฮ็ดซอสอัน มันฝรั่ง เฮาก็สิผัดให้เพิ่นออกเป็นสีเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นแหมๆ เพิ่นแหมๆ หอมๆ อาหารฝรั่งก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แหละ สะตอเพิ่นปราดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แต่ว่ายายจ้อยสิปราดใส่ไข่เด้อพี่น้องยายจ้อยบ่ได้ปราดคือจั่งซี้ ของยายจ้อยนี่เป็น สะตอเพิ่นปราดดัดแปลง ให้มันแซ่บพี่น้องอืม ยายจ้อยก็สิทอดให้เพิ่นให้แหม ใจเย็นๆแต่ดิพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูจั่งซี้ ยายจ้อยก็สิเอาไข่ใส่พี่น้อง ปราดกันกับไข่ แต่ว่าของฝรั่งเพิ่นบ่ได้ปาดใส่ไข่เนาะ ยายจ้อยเอาไข่ใส่น้ำยังน่ากิน ยายจ้อยก็สิปีน บึ๊บ มันก็สิแซ่บตัวบัดพี่น้อง ก็สิหอม อ่า อันนี้ก็มาผัดผัด หน่อไม้ฝรั่ง ใส่หลายพริกไทยใส่หลายแล้ว ยายจอยเป็นคนมักพริกไทยพี่น้องมันหอม จากปราดแล้วเนาะ ยายจอยก็ใส่ซอสขาว ซอสปลาเกินนะพี่น้องเด้อ ใส่ซอสลงไป ซอสหน่อไม้ฝรั่ง ซอสขาวพี่น้อง เป็นก็สิออกหอมหอมมันมัน หอมมันหน่อไม้ฝรั่งพี่น้องแล้วก็มันมันเนาะค่ะเนาะก็สิมีเนย นี่ พี่น้อง เดี๋ยวแล้วเด้อพี่น้องจ้า รอ รอเสิร์ฟพี่น้องรอเสิร์ฟ มาบัดนี้พี่น้อง จัดใส่จาน นี่ สเต็ก สเต็กไก่ มันฝรั่งปราด ปราดมันฝรั่งพี่น้อง เขาเอิ่นปราดเนาะบ้านเฮาก็จะเอิ่นว่าทอดทอดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ นี่ กินกับ หน่อไม้ฝรั่ง นี่ ใส่ซอสเยิ้มๆบัดนี้พี่น้อง อร่อยอร่อย แล้วแล้วจ้าบัดนี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กระตอฟืนปราด ไก่ทอด แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง ซอยซอสขาวจ้า